เป็นลกไก่เพ oh, an oh, ่น้เมนได้เม็ดป่ายเพื่อนว่าฮันโอ้โหมีต้นมะกอกมีเบิ่งลกลกเป็ดลกไก่เพื่นท่านผู้ชมไหม เป็ดเพื่อนกำลังฟักมีนกกังแกลมีนกกังเกลเส้นบ่คราพันธ์โซมอันนี้มันอันหังนกเพื่อนอันน,นกนกเส้นติภาพหรือว่าบ้านเฮาบางท้องถิ่นกว,ว่านกกังแกเนาะ วันนี้เราไปเยี่ยมสมส่วนและน้องป่าเิ่นก่อนผลผลิตบุญบุญมากอันฟุนฟ้นฟุนฟ้นฟุนฟ้นสีวระภามทันตีนะ้าม,ามาา่นะ่ะ โอ้ทำผสมเอ้ยแมนแต่แนวหน้าแสบมีมะกอก,กนำเด้อ อยู่นี่จะเป็ดน้องป่าได้รรมาตาได้ทำเสมอนี่เป็ดนี่เป็ดเป็ดกาพื้นเมืองอ๋ออันนี้เป็นเป็นกาพื้นเมืองเนาะเป็นหัวเขี้ยวเนะ mình bảo đấy thán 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 bỏ thán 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 โอ้ยส่วนมะกอกน้ำไปทาง,งามแท้ดีแ,แม่นีเ่นเราจะไปห้าเจ้าข้องเพิ่นเนาะเจ้าข้องเพิ่นกำลังสัญญาอยู่ sebenarnya pasli Nih Putar Putar อานห่าเลุ้ยบงแม่ทมันรักมากกเดอาันล่านาเสยบบทันผสมม เพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นพนักงานแต่เราอันนี้เพื่อนอันเป็นงานอาชีพเสริมเพื่อนซื้อได้ดีหน้าเสียมเพื่อนผู้สม Keep playing, keep playing. อ,อ,อันล่างจากที่ว่าเขาได้มักก็อกไปเราเขาอันเขาจะพาไปเห็ดอันน้ำแจ้วกินเนาะอู้น่าเสีบเท้เด้อันนี้เป็นอาซีฟเสเฟนนื่มข้องเผุนคันนนทาน้ที่ว่ามีความสนใจต้องการซื้อเราให้อันคอมเมนต์มาด้านล่างข้องอัน ซ้วงเขาเลยเนาะแล้วเขาจิติดตอ่อให้เพราะว่าอันราคาเท่าไรก,กิโลนึงประมาณไอันกิโลนึงห้าพันกิ๊บเนี่ยเพิ่นว่ากิโลห้าพันกิ๊บถ้าว่าผู้ที่ว่ามีความสนใจเอ,อ้ยากได้อันมะกอกน้ำเนาะก็มาเก็บมาซื้อน้ำเพิ่นกิโลนึงห้าพันกิ๊บเนี่ยแม่แต่ง,งามๆ ทังมวลน,นี่ิดเอก็ได้ท่านผู้ชมเอ้ยบ่บ่บจําเป็นต้องดได้ใสไมแม่นเพราะว่าม,มันมีลายเกิเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสินคา้าอันอันอันนี้นีบ่แม่นการโฆษณาเลยเนาอะ,นะอันนี้นี่เฮามาเว้าให้ฟังว่า